ยาอะฮลันวะซะฮลันยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิด Do คิดแล้วต้องทำคิดแล้วทำเลย วันนี้ผมจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของการถือศีลอด อีกครั้งเป็นการเสริมจากตอนที่แล้วนั่นก็คือลำดับขั้นของการถือศีลอด การถือศีลอดมีสามลำดับขั้นเราทุกคนควรจะคิดว่าตอนนี้เราอยู่ในขั้นไหนของการถือศีลอดผมจะบอกทีละขั้นแล้วให้พวกเราคิดตามว่าเรากำลังอยู่ในขั้นนี้อยู่หรือเปล่า ขั้นที่หนึ่งการถือศีลอดจากการกินและการดื่มนี่เป็นการถือศีลอดที่ง่ายที่สุดและก็คนส่วนใหญ่ก็อยู่ในขั้นนี้ด้วยก็คือการถือศีลอดเขาคิดว่าแค่ไม่กินและไม่ดื่มนั่นคือการถือศีลอดที่ถูกต้องและสมบูรณ์แบบมากที่สุด นี่เป็นความคิดที่ไม่ค่อยถูกต้องซะทีเดียวเพราะว่าการถือศีลอดแค่การกินและการดื่มถือเป็นการถือศีลอดที่ให้ประโยชน์น้อยที่สุดถ้าเทียบกับสองลำดับขั้นที่เหลือ แต่ส่วนใหญ่เราจะอยู่ในขั้นนี้กันก็คือเราแค่ไม่กินและไม่ดื่มแต่อย่างอื่นเราทำหมด ลิลอาซิฟิชชะดีด ขั้นที่สองการถือศีลอด จากการกระทำที่ไม่พึงประสงค์เป็นการถือศีลอดด้วยอวัยวะทั้งหมดของร่างกายเหมือนที่ได้พูดไปแล้วในคลิปที่ผ่านมา ก็คือตาจมูกปากหูมือเท้าทุกอย่างเราจะไม่ทำสิ่งที่ไม่พึงประสงค์สิ่งที่เป็นที่ต้องห้ามเราจะไม่ทำนี่เป็นลำดับขั้นที่สองของการถือศีลอด ขั้นที่สามของการถือศีลอดนี่เป็นขั้นที่ยากที่สุดแต่มันเป็นขั้นที่ให้ประโยชน์ให้คุณค่ามากที่สุดถ้าเทียบกับสองขั้นที่ผ่านมานั่นก็คือการถือศีลอดจากความคิดที่ไม่พึงประสงค์ทั้งหลาย อธิบายให้เข้าใจได้ง่ายๆก็คือ ความคิดของเราเราจะไม่คิดเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่พึงประสงค์ตั้งแต่แรกพอไม่คิดเราก็ไม่ทำพอไม่ทำนั่นหมายถึงชัยชนะเราเคยได้ยินว่าการถือศีลอดช่วยให้เรา ห่างไกลจากสิ่งฮารอมห่างไกลจากสิ่งที่ไม่ดีแต่ทำไมในเดือนรอมฎอนบางทีเราก็ยังเห็นคนที่ยังทำบาปอยู่เป็นเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะเราแค่โฟกัสที่ลำดับขั้นที่หนึ่งของการถือศีลอดนั่นก็คือการถือศีลอดจากการกินและการดื่มเท่านั้น การที่จะทำให้การถือศีลอดของเราให้ประโยชน์และคุณค่าสูงสุดต่อความเป็นมนุษย์ของเรานั่นก็คือเราจะต้องถือศีลอดจากความคิดอันชั่วร้ายทั้งหลายพอไม่คิดตั้งแต่แรก เราก็จะไม่ทำมันอีกเลย ก่อนจากไปวันนี้ก็อยากจะฝากไว้ว่า ขอให้ทุกคนตั้งใจไว้ว่าเราจะ ถือศีลอดให้อยู่ในขั้นที่สามให้ได้ถึงแม้ว่ามันจะยากแต่มันก็ให้ประโยชน์สูงสุด ให้ผลตอบแทนที่สูงสุด นั่นคือสิ่งที่เราต้องการ เราจะไม่ถือศีลอดแค่จากการไม่กินหรือไม่ดื่ม แต่เราจะถือศีลอดจากการไม่คิดในสิ่งที่เป็นบาปตั้งแต่แรก เพราะนั่นคือชัยชนะที่แท้จริง الله يوفقكم อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Jackie Dan จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากเรา ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็ฝากไว้ใต้คลิปได้เลย วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์